พารวย งานแม่พังหมดแล้ว เห็นไหม เดี๋ยว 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 ออกไปเลย มาทำในบ้านทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ออกไปเลยเลย เดี๋ยวนี้ เร็ว เร็วไปนู่น เร็ว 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 พารวย เร็ว ออกไป ออกไปลูก ไป ไปเร็ว เร็ว อ้าย หาง ไปเร็ว งานแม่พังหมด ลุก ไม่เอา ของตัวเองอยู่ไหน ของเล่นตัวเองอยู่ไหน ไปเร็วๆ นี่เร็วๆ ไปเร็วๆ เอาไป ไปโน่น ไปโน่นเร็วๆ ไป ออกไปเร็วๆ พารวย ลุก ตีดาก เป็นตาซังคักแท้ เฮ็ดงานนี่แท้ๆ กวนดีแท้เลย อย่าเข้ามาเลยนะ อย่าเข้ามาอีกนะ แม่ทำงานอยู่ อย่าเข้ามาอีกนะ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนเปี๊ยะตูดอีกนะ ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ กินบ่หนมนี่ ฮะ มันจะได้กินขนมบ่ ฮะ ถ้าบ่ฟังจะได้กินขนมไหมเนี่ย งานมันพังเบิดแล้วนี่ ออกไปข้างนอกมันก็นั่งหน้านอกมันก็ฮ้อง แล้วมานั่งเฮ็ดงานข้างในบาดก็มากวนเฮาได้บาดนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เล่นอยู่หั่นละ แผนกก่อกวน ไปกวนพี่ตองไป ไปกวนพี่ตอง ไปถามพี่ตอง กินยายัง บอกพี่ตองนี่ไปดิ
แล้ว
ไปกวนพี่ตองหรือไป เดี๋ยวจะหั่นละ บ่ต้องมากวนบาดนี้ มากคัก ไอ้หางสีขาวนี่กัดจนดำหมดล่ะ ให้ไปซักมันก็บ่เล่น เลยบ่ซักให้มัน เออ ขาบไป ขาบม่วนอยู่ ขาบม่วนอยู่นี่ล่ะ เออ ขาบ เออ ขาบไป เออ ขาบไปไส อย่าขาบมาในกะกาเด้อ เออ เล่นอยู่ข้างนอกกันละ เล่นอยู่ข้างนอกกันละ เออ ขาบไป หางเน่าอะ เกิดหางเน่า ไปค่ะ ไปเล่นทางพุ้น ไปหาพี่ตอง ไปค่ะ ไปหาพี่ตองไป เอาถือไปให้พี่ตองไป ม่วนไปไสอีก ฮะ ขาบไปไสอีก <laughs> ได้ปากเลย ขาบหาหม่องสิลง ขาบหาหม่องลงเลย อย่า อย่า งานเฮา อย่า บ่ต้อง ไปพุ่นไป อ่ะ ไป อย่ายกมา นั่น เสียงหยัง ฮะ เสียงหยัง ไป ไปยกมาแล้ว ไป เร็วๆ ไป ไป ไปพุ่นเลย ไปลูก ไป เร็วๆ เร็ว ไปเอามาเร็วๆ อ่ะ ไป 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป ไปเอาของหนูมาเลย ไป บ่ต้องมากวนแม่ ไปเร็วๆ พารวยไม่ดื้อนะลูกนะ แม่เฮ็ดงาน แม่เฮ็ดงาน อย่ายื้อ อย่ากวน ขนาดออกไปนั่งข้างนอกเด้ ปล่อยห้องอยู่ข้างในเด้ ถ้ากวนน่ะ พูดให้รู้เรื่องเด้อ นั่น แผนกกวน แผนกกวน โอ้ย หมดทุกอย่าง อย่า ไป พู้น ก็มันจะเล่นหยังแล้ว มันปับปับโลด แซ่บบ่ การของเขาเล่นน่ะแซ่บบ่ มันพังบ่ ที่วางกล้องอะมันพังบ่ มันพังไหม ขากล้องแม่พังไหม คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ่หลายแล้วพี่น้อง